572 724เนาะ524เนาะ ก็คือโทรศัพท์เป็นอยู่นี่นะโอ้กว่าเพิ่งค้างมาผลนะ
มันล่มหลาย ล่มแท้เลย จ๊ะเอ๋ จ๊ะ
คันพ่อเพียก็เห็นแต่เกิบ ถ้ามันดูดก็เห็นแต่เกิบ จ้า บอกไปนะลูก
บ่ได้ ลาบ๊ายบายกล้องนะลูก พี่พี่ไฮ ไฮไฮเนี่ย มาเที่ยวทะเลอุบลเด้อ เด้อเที่ยวทะเลอุบลเด้อ
นี่เขาให้มีผีซะเนาะตาเนาะ เครื่องเอียงเป็นยุดน่ะเนาะ
ใช่
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
พี่ ขนาด เอ้ากะเด็กน้อยแต่ว่าลูกจ้ะ
เป็นแบบว่านักเดินทางเลย เป็นแบบว่า
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ เมือแล้ว บ๊ายบาย